สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับวันนี้จะมารีวิว อันนี้ครับผมอันนี้แกะแล้วนะครับซื้อจาก Shopee ครับราคา 1,600 กว่าบาทครับ เป็นลำโพง MUZEN นะครับ ลำโพงจิ๋วครับ เดี๋ยวแกะกล่องมาดูข้างในนะครับ นี่ครับแพ็กเกจออกแบบมาสวยมากครับ มีหูหิ้วให้ด้วยครับ น่ารักดีครับตัวนี้ แพ็กเกจ เป็นลำโพงพกพานะครับ อันนี้เป็นถุงหิ้วนะครับอันนี้ให้มาด้วยนะครับแพ็กเกจ สวยงามครับแพ็กเกจออกแบบมา โอเคครับ พอแกะมา ก็จะพบอย่างนี้เลยนะครับ เป็นลำโพง ขนาดเล็กพกพา MUZEN นะครับ น้ำหนักใช้ได้ครับเป็นโลหะ ตัวนี้เป็นสี เหมือนเป็นสีพาสเทลนะครับเป็นสีเหลืองเหลืองออกชมแล้วก็แกมชมพูครับผสมสีชมพู นี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลัง มีสัญลักษณ์ MUZEN สวยงามครับสวยงาม มาดูกล่องข้างในครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ ก็จะมีกระดาษชิ้นนี้แล้วก็มี ยางรองลำโพงครับ ข้างในก็ยังมีอีกครับกล่องกระดาษ แล้วก็มีพวกชุด คู่มือครับ ออกแบบมาสวยเลยครับเนี่ย เป็นกลมๆอันนี้ สวยงามเลยครับอันนี้ เราก็จะมีวิธีการใช้คู่มือ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ให้ด้วยครับ เป็นสติกเกอร์ แล้วยังมีอะไรอีก ในกล่องก็จะมี แกะมานะครับ ก็จะพบกับ นี่ครับซ่อนอยู่ข้างในสายชาร์จ แล้วก็ สายคล้องข้อมือครับ สำหรับหิ้วลำโพง อันนี้สายชาร์จครับสวยงามครับตัวนี้ ทำดีครับเขาทำดีมากยี่ห้อนี้ เนี่ยอันนี้สายคล้องลำโพงก็ไว้คล้องแบบตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ฮะคล้องข้อมือแล้วใส่เข้าไปตรงนี้ครับคล้องเข้าไป กันหล่นครับกันหล่น ดูสายชาร์จนะครับเป็น USB mini นะครับ หัวเป็นแบบมินิไม่ได้ใช้ C นะครับ แล้วก็มีตัวรัดมาให้ด้วยครับที่มันติดกับตัวสายรัดของไอ้สายชาร์จตัวนี้ได้เลยครับ นี่ครับ มันติดมาอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัวลำโพงตัวนี้ก็จะมีปุ่มตัวนี้ปุ่ม volume นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นปุ่ม เดินหน้าถอยหลังนะครับมันสามารถปรับได้ นี่ครับใช้งานได้จริงนะครับ ส่วนตัวนี้เปิดปิดเครื่องครับตัวนี้ ถ้าเปิด เห็นไหมฮะจะมีเสียงหน่อยนึง ฮะอันนี้ติดบลูทูธแล้วนะครับ ถ้าหมุนถ้าโยกไปด้านหนึ่งก็จะกลายเป็นการแพร์บลูทูธนะครับ ตัวนี้
อันนี้ถ้าชาร์จเต็ม แล้วจะเป็นไฟโชว์เป็นขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ
สวยงามครับเดี๋ยวมาเทียบกับ ของ K2 นะครับ ตัวนี้มันคล้ายๆกันเลยครับเล็กกว่า K2 หน่อยนึงครับตัวนี้ เห็นไหมครับอันนี้ของ K2 อันนี้ของ MUZEN นี่เห็นไหมครับ ของ MUZEN จะเล็กกว่านิดนึงครับ สเปคคร่าวๆของ MUZEN ตัวนี้นะครับ มันเป็นโมเดล MW P1J นะครับ Input DC ที่ใส่การชาร์จก็คือ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับตัวนี้ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะครับ เป็นพวกลิเธียมนะครับ 400 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ ครับประมาณนี้ครับตรงนี้ คู่มือมีบอกรายละเอียดครบเลยครับ น้ำหนัก 130 กรัมนะครับ เป็นใช้บลูทูธเวอร์ชัน 4.2 นะครับตัวนี้ สปีกเกอร์ที่ 4 โอห์ม 3 วัตต์นะครับ ตัวนี้ขนาด 3 วัตต์ 70 เดซิเบลนะครับ 120 เฮิรตซ์ ตอบสนองความถี่ 120 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ แบตเตอรี่ 400 มิลลิแอมป์นะครับ 3.7 โวลต์ เป็น Micro USB นะครับ ในการชาร์จก็คือใช้เป็น DC 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับตัวนี้ สวยงามครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาทดสอบเสียงให้ฟังนะครับว่าเสียงเป็นยังไง ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ